เหล็กหนาๆเลย ล้อแม็กนี่เลยครับลาย Marvel roll bar เหล็กจาก Outlander นะกระโปรงได้ติดสกู๊ปนะครับทรง V2 นะครับโช้คอัพชุดนี้นะครับเป็นโช้คอัพแบบระบบ twin tube ถ้าใครเป็นคนที่ชอบขับรถให้มันนุ่มนวลสายนิ่มก็จะเป็น รุ่นนี้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมดน Technical 101นะครับรีวิวรถแต่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ford Next Gen Ranger XLS นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้าครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีโหมดการขับขี่ให้ถึง 4 โหมดด้วยกันอีกด้วยครับกับราคาค่าตัว 879,000 บาทเท่านั้นเองครับชุดแต่ง two-tone น้ำเงินดำแบบนี้เลยครับ กระจังหน้า FORD two-tone นะครับน้ำเงินดำพร้อมไฟ 3 จุดนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว นี่เลยครับ ครอบไฟหน้าตรงรุ่น Ranger นะครับคันนี้จะเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีตัวไฟเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยครับมาดูชุดแต่งต่อไปกันนะครับก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับแบบมีหมุดนะครับ ส่วนด้านบนเองฝากระโปรงได้ติดสกู๊ปนะครับทรง V2 นะครับซึ่งสกู๊ปก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยมาดูล้อแม็กออฟโรดกันบ้างครับสำหรับล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กนี่เลยครับลายมาเวลนะครับนี่สวยๆเลยครับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับรัดยาง all terrain นะครับจากซูแม็กไซส์ยาง 275/55 R20 นะครับ เป็นลาย all terrain แบบเดียวกับ BF ใน Raptor เลยนะครับ ระบบกันสะเทือนนะครับช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นปีกนกอิสระนะครับปีกนกคู่นั่นเองด้านหลังก็เป็นแหนบซ้อน 4 แผ่นโช้คอัพชุดนี้นะครับเป็นโช้คอัพแบบระบบ twin tube ถ้าใครเป็นคนที่ชอบขับรถให้มันนุ่มนวลสายนิ่มก็จะเป็น รุ่นนี้เลยครับ Next Gen Ranger XLS นั่นเองครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับอย่างที่ผมบอก 170 แรงม้าให้แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับตกแต่งอะไรกันต่อนะครับก็จะมีตัว นี่เลยครับ คิ้วกันสาดนะครับเป็นแท้ของ Ford นะครับรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลตามตัวรถเลยไฟเลี้ยว LED นะครับติดอยู่ที่กระจกมองข้างเลยนะครับ เบ้ารองมือจับนะครับตรงรุ่น Ranger ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ ถ้าเราสังเกตสีดีๆสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะมีความเล่นแสงมากเลยนะครับแบบนี้เลยบันไดข้างมีมาให้พร้อมนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ และมาดูชุดแต่งด้านหลังนะครับก็จะมีตัว นี่เลยครับ roll bar เหล็กจาก Outlander นะครับเป็นรุ่น GT นะครับหยอดสีแดงเรียบร้อยนะครับ เป็นทรงแขนยาวนี่ หล่อๆเลยนะครับติดตั้งบนตัวขอบกระบะนะครับ แน่นๆนะครับแข็งแรงมาก ล้อด้านหลังก็จะเป็นไซส์เดียวกับด้านหน้านะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อน 4 แผ่นนะครับโช้คอัพเป็นแบบไขว้นะครับนี่ฮะ โช้คอัพก็จะอยู่นอกแชสซีนะครับ ก็ช่วยให้รถเนี่ยไม่โคลงเคลงมากนะครับ แล้วก็ขับขี่ได้สบายเลย ชุดแต่งด้านหลังนะครับ ก็จะมีกันชนหลังเหล็กนะครับ นี่เลยครับ กันชนหลังเหล็กก็จะสอดรับกับตัว roll bar อันนี้เป็นค่าย Outlander นะครับ รุ่น GT เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีห่วงสีแดงให้ด้วย 2 จุดนะครับ มีไฟส่องป้ายติดตั้งเหมือนของเดิมเลยนะครับ เป็นเหล็กหนาๆเลย นี่นะครับ และนี่ก็คือ Next Gen Ranger XLS รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ford นะครับ ราคาประหยัดเกียร์ออโต้สามารถใช้โหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมด Eco โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ โหมดลากพ่วงแล้วก็ตัวโหมดของถนนลื่นนั่นเองนะครับ ก็พร้อมแล้วสำหรับรถคันนี้ และก็มีระบบความปลอดภัยถุงลม 6 จุดนะครับ มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำ traction control ระบบป้องกันการลื่นไถล แล้วก็ตัวช่วยเสถียรภาพการทรงตัว ครบในราคา 879,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถแต่งสวยๆ แบบนี้เลยครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ